อากาศทักทายสบายดีและสวัสด,ดีเพื่อนพี่น้องเบอร์สุขสุขคนยินดีตอนทับตอนซุ่งวัฒนาเก่าทุกคนเลยสบายดีเนี่ยเศร้าๆทุกคนหลังจากที่ลงมาแต่ปากอะนะครับข่าวบอกค่ยดีไปเลยทุกคนเลยทางทีมงานโทรมาว่าน้องพันพาเสียแล้วทุกคนเลยเสียอยู่พุ่แหละฟังไทยพุ่นทุกคนเลยไปทําง,งานในฟังไทยแต่สาเหตุกรณีอะไรก็ยังบวจักเธอได้ทุกคนเลย กว่าที่ไปถามเพิ่นเมื่อน,นี้แหละทิไปอบอุ่นน้ำเพิ่นเลยทุกคนเลยไปเป็นกำลังใจให้มูทุกคนเนยลยเป็นอะไรกะถ้าไปทราเราถามกันอยู่แต่เงนินพันพานพาทุกคนเลยแต่นี้เพิ่นกำลังกะเกี่ยมเกี่ยมเครื่องเกี่ยมคลองผ่านะนะเพราะว่าเพิ่นจีย้ายศพมาเดี๋ก็ประมาณหน่องวันที่สิบก็แล้วตามคนเรา,านะ แล้วก็ตอนเศร้าๆ,ๆนี่ก็คนไม่ค่อยหลายไปได้คนนอนตอนเศร้าตอนแรงๆพ่ปแหละแต่ก็ที่ไปหาเพื่อนทวนะไปอบอ,อุ่นทวนะไปเ,ปเป็นกำลังใจเพื่อนน้ำทวนเลยไปออกเดินทางกันทนุนเล,าากกเลยอ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปเปล่ยนกำลังใจสมบัติธรรมเด้อทุนเลยอะไร,รก็ฝากเคียใจน้ำทุกคนฝากเคลียร์ใจน้ำพานพาที่น้องได้จากไปทุกคนเลยแล้วก็บ่ได้ วอาได้ว่ากันอย่งเลย่อนคนเลยเพราะว่านินข่าวคุณวอรมาเวๆวๆว่านเพราะจะไปเห็นกับยามร์เล่นคนเลยก็มันนี่นะบทันได้วอร์อย่างลนเลย่อก็มันนี่นะไปถามเจ้าตัวเองและสาเหตุเกิดแต่ยังกันทนเลยอันนี้ก็ยังบูจัดคักสาเหตุคักเท่เธอเพราะว่าที่แรกก็คิดว่าแมนมันถ,ถล่มมันบ่อร์ใช้ดินไหวมันวอร์ใช่ดินบ,นบ,นบ่แมน,นเลนยคนละคนละเท่กันคน,นเลย เดินทางกันเหรอป่าใครว่าพิเศ่ หอดเถื่อนผ่านมอนสก่อนคนเลยจะคอยหอดเถื่อนผ่านผาโอ้เป็นสร้างแล้วบ่เดนีบบ่สร้างไรกาเกลกาเกลีบเลยนะกาเกลีบแล้วบ่เดนิบบ่เป็นเปลี่ยนสร้างเ่็นเป็นสร้างมองไฟอีกได้เพื่อนใดบ่นธรรมดาไอ้คนเลยหาโลมาวานนี่มาบุบเฮงเลยเพราะเป็นบุบมาบังอันนี้อันนี้อันนี้เล่าแล้วตัวนี้เนาะอ้อถือว่าทาตะจูดย่างเดียวตัวนี้เนาะเรียบร้อยโอ้บังเหล็กอีป๊า ขยันขยานบ้านกงบมมีหออย่างดีเนาะยกี่ฟุนถือบอยังมมนเหวี่บอมอนไป็นไงล่ะข uh ุดงูขุดงูขมานใช่ปะผิดหรือนะว่าที่ไหนในบุญบ้านนี่ เก้าส <90, S 1> ิบเก้าส <90. S 1> ิบบอเก้าสิบของคอยแปดเก้าของเก้าเก้เาสบาิบนะโอ้โเรีวเล,วเลวปา่านนี้นั่น,านออปานบ้านแล้วเออปาบ้านแล้วมาก็มาหอดเงินพันภาคต่อต่อเปน็นในใเป็นคนแต่คนยังบหลายเลยจะน้อยเขาไปะนะเขาไเอาแล้วเจ้าพ่อผู้ไทย มาเริ่มมเลาะเบิ่งอันเฮือนทานพานี่มาหลินน้ำพืนนี่จะจะไปใส่นี่มาเตียังสีกาแฟให้คุณไปเหลินน้ำทานพานบ่ไปอุ่นเฮือนน้ำมันพาจนสงโม่อ๋ออันนี้ก็อ่านะยูจนมืดไปและวของขึ้นเลยนะพันแก้วก็คิมาได้เหมือนนี้บ่กมือไม่หยั่งต้องล้อมือล้งมือพลชินจูดันบางไฟนี่คอยเบิ่งสิเพื่อจะขึ้นมาล้อมองทุกอ่ะอุดก่อนป่ะ ไช่บ่วามืออย่าง้ลอง้าวเบิ่งมือทุกคนเลผู้ใดเซวซานเรื่องการบังไฟเบิ่งลูกไปแต่ขึ้นอยู่บ่เนี่ยนี่นะเปลีตาเขาหามลงตบหมดจ้ะพอดีแเนี่ยพอดีป่ะท่านี่บอ คอยเบิงสีบือยากพานไปเลย้อจะสู้ี่ิประมาณแถนนี้มันจะสูก่อนเนาเออบัดพิทเครื่องกลางพี่มันคอยสัตว์ึ้นนะแค่ก้ามันสูแต่พี่งมานนะกินมาไฟจูดิงมอจับจูดได้จับจูดี่มนบอกไปตั้งอะไรลงฮอดจำพื้นะไรนะตังเลยวนาะอกันโผขึ้นมาเลยไปยางเป็นทานพาดคนเลยให้บบาผูไทยเพื่อนนำทางไปพอดีมาพอเบาผูไทยอยู่ทางนีเย กำลังเกี <gesch uce nenhuma> bueno ่ยมงานอยูที่ประมาณนี้ทุกคนเลยคนยังไม่ได้มาหลายเถอะมาหอดเถื่อนพันพาอะไรคนเลยตอนนี้กะเศรษฐกียใจน้ำเนยด้วยข้าวบุคอดีเป็เลยได้รอบนึงข้าวามบุคอดีนี่สำรับโคในผ่านรอบนึงครอบครัวมีนันเนาะสูญเสียคนเลยเหตุการณ์เป็นยังไงเหตุการณ์มันนะ เนปลักษณะนุ่งใส่กินเข้าวเทียงยาละเอาขยะไปทิ้มนะเอารถอันแก้ขยะนะเอาไ oh. ปทิ้มเอาวายู่ oh. มันเป็นโซนนะนะ <Okay. S 2> บนอยู่บนนะนี mm ่ hmm. นั่นโซนลักษณะเขาเอิญแล้วก็แบบว่ามีจุดทองเที่ยวผมนะนะเโซนนะรีสอร์ทคือรีสอร์ทมันเป็น,นนะลักษณะนั้นแหละ mm hmm. ไปทิ้มนะมี ไปเลยอ,อาการเลือดจากคล้ายๆแบบเป็นล้มเป็นล้มแล้วล้มดเดียวบุมีคนเห็นวมีครูเห็นไปผู้เดียวเนาะวันเลยก็เนาะไปผู้เดียวบุมีคนเห็นล้มประมาณประมาณไปสองโมงโอ้พอด,ดียวซีโมงไปไปลายละวบุเห็นรถอันนั้น รถที่แก้ขยนะน่ะทือกะมูมาเป็นเลว้วบเห็นรถนะมูม,ม,มาเป็นหารถบเห็นเลยลเลย,เอ,ย,ยอเอาไปเบื้องบนจุดที่ที่มอยาเอาไปเบิ้งงบนมันนอนอยู่เด็กกองอยู่เดวยแค้มเจอรถนั้<อ>นเออหมดสตีแล้วดูอาการแบบว<อ>่าโคมาโคมาแหงกันเนาะแบบว่าน่าจะแบบเลยโคมาไปได้นะเขาสลักเขาปั๊มไปเลยเขา ปั๊มหัวใจมันกระบอกฟื้นเอาซ้อมเอินรถอันโรงพาบาลมากอ่ะไเวลาเติมเลยแบบบนแบบวิมูเนาะวิมูไปนำมันีงใครมูไปนำใครมันมันแบบแก้ขยายไปที่มันคนหลายก็ไปผู้เดียวนะผู้เดียวเนาะ ปามหุ่ใจอยู่โรงพยาบาลค่ะหมอเขาเฮิเวลาแค่ชินาทีเพราะว่าเขาหุจักเลวว่ากาสิบุโรดอยู่ภายในสินที่นี่าเลอยชินที่บุโรดสุเลยว่าอยู่บ้านเือทว่าหมอเขาเพ่มเวลาแค่ชินที่ไม่ว่าหมอเขาหจักเล็วปากาบุโรดนั้นเลื่ลยินที่น้ม่นแล้วเขากับปั๊มานหดสินที่แล้วครบหคืนมากคุืนมาแน่นอนประเมิน ประมาณอันที่ไรจังอันยายศพมานวัวันพุธวันพุธเนาะมันข้านย้ายมาแต่พุดนะวันข้านเนาะย้ายมาแต่ชุดบุรีอืมวันทีกับวันพุธวันพุธวันที่สิบวันที่สิบถือฮอดเนาะอืมวั่สิบอยู่เรียกปับมือโฮมปับมือโฮมปรับมือโฮมบุญ,บญรอดวะ มือเรนบูสีเพิงเทียนทุกมือเรนมสอเรนสีเพิงเทียนหรือวะสีเพิงสีเทียนมือโฮมบุญกุฏิหินโฮมบุญบ้านไข่โฮมบุญนะแล้วขาดหมายว่าบุญบ้านจะไปเล่นนญนำกันนั่นแหละวับเนาะบุญที่ฝ่ายแล้วถ้าแขกเขามาหลายหลายคนนะแต่มือแรงเพื่อนคนยังหลายเนาะมือแรงเขาก็มาหาดินไร่มือเบิึงไร้มือมือแรงทั้งหลายคนอยู่มาตะเลนะ มีแต่รอถา่าตอนแรงๆเพ่ได้ทุกคนเลยตอนมีคนมาหลายเนี่ยตอนสวยๆนี่เพ่ค่อยมีไผลกับใบเวียกไบเวียกมันไปให้ไปสวนใสกอะไรเบิ่งงัวเบิ่งควายใส่กันตอนแรงๆ,ๆจะค่อยชาวบ้านจะมาฮุ้มกันหลายคนหมดเลยอันนี้ก็ับฮิวเขาเบื้องแรงเขาอะไรก็นเลยตาเบิ่งทีมงานมีไผ่แนมานนะทำงานคน,นตัวนี้ตอนนี้กำลังเฮดยูเฮดกินตอนฮับแกงน้ำไม้นาะแกงน้ำไม่ตอนฮับแขก ไม่หาโลเพราะเซนนั่นหลายนะ่น,นจุดนั่นเลยเคลื่อนเมียงก็เขาคัน,กกขขน,นคันเซนเคลื่อนเมียงก็อย่านางเนาะอย่านางห,หลายจนเขียวเจะแซ่บขนาดนๆๆทางนีก้กำลังซอยอาจจะเป็นซิ้นซิ้นงัวไ่้จักซิ้นควายบ่ซอยซิ้นควายวทุกคนเห็ดอยู่เห็ดกินตอนง่ายๆนะเห็ดกินตอนง่ายหนึ่ง มามามาทุกคนกินเขาน้ำกันกข้าวตอนง่ายเพื่อนได้แตงปลาเขาสู้กินแนะฮะใหญ่ปลาเขาาพอน้ำเลยรับแขกตอนบ่ายทุกคนเลยต้มเป็นต้มมันคุวยบ่คัวต้มคุวยละกัควย้วตควย,วควยตัวหนึง่งกับแจวแจวบีตอนนี้พาฉันจะพากันไปหาตักน้ำกอนทุกคนเนะตักใส่กระตุกนี่ถั่มดื่มนี่ มีน้ำส่างเขากินน้ำส่างคนเลยเป็นน้ำส่างมันจังแซ่บไปเละกะเขตบ้านนอกกันเนี่ยโบราณน้ำดื่มนะขันเชียวน้ำดื่มเก่าแต่พอจะได้ตุกมันจะซื้อมาหายน้ำกับพานพาละคนเี้ดังถอยรถออกไปไก่บป็นน้ำส่างนี่เอ้าอตายแล้วหัวจากบ่ เออเอเอโกคามเป้คนไหนโอ้ฮ่าจะไปตักตักกินน้ำสางอยู่โกคามเป้เป็นคนเลยผู้ไก่เติมเลยสนองน้ำประดานบนน้ำสางตักเออแบบสไตล์น้ำปรดานเท่านัาาน้น แกจะหอดนนเลยขามห่วยตะเกาตะกี้นี่บริ้มีได้หวยวันนี้มีขัวสนอกเาหาเขาเห็นเล้วนีวหวไไ่หัวย่ะตะเกาลงหวยไปแล้วทางทางจะไ้หวยเอ็ดขัวขามเราสะดวกสบายไปเลยมาหอดเลยคนนลยล้นะลางพากันสูบซะก่อนมาหนะึ่ สูบน้ำบาดาลอยู่กลางทงนาเลยนะหัวอยู่ในบ้านน,นะน้ำบนะ่แซบในบ้านอยู่กลางทงนาในน้ำแซบเพราะน้ำมันตื้นเนาะประมาณเจ็ดเป็เมตรนี่แหละน้ำนะสูบแล้วมันชิบาาวัชร์คือน้ำบาดาลที่เขาฝักเลือกมันจานบานะ่แซบคนนก็เลยมาแกวอยู่ทงนาไปไปแต่น้ำสางสูบนอนคนนี้ มือเดียวสูบก็ได้โจกโจกโลน้ำนะขักลีนเขาสูบอยู่ในนี้นะก้อนมอนดีเลยเลยเลยข้าวเดี๋ยวเต็มตุกเลยสบายนะฮอย่าท่วงมันน่ะไม่ใช่เหมิดได้น้ำนะเหมิดเลยจะไปท่วง ส,สอง no. อันโนุสองอันอนะําสายเดียวเนาะสูบกอกกอกแล้วน้ำอย่างหมดเลยวนเลยเปลี่ยกนกระสูบพลตุกพกลตุกไป่ล้วก็ไปอันนี้เอามาใหม่อีกนะโอเคแล้วคนเลในาน้ำพอเลยเต็มตุกทุกตุกแล้ว,กๆๆลวไก่ขนาดมาเมาในมาจากบ้านเกือบเป็นกิโลทวนเลยเมา,เาน้ำนะน้ำกินนี่ แถวโกคับเป็ดเอ้าประพอรประมอนทุกคนนี้สบายดีสบายดีไปด้านนี้ด้วยกินเพิ่นมาคัวกินไอ้กินมาอนี่ยทุกคนนี้หัวเป็ดเอ้ามาทับม,มวนโอ้ไปเที่ยวไก่ลิ้นเนาะอันบ้านบ้านพี่น้องอบ่บ้านบ้านม่เท่าบ้านแม่เท่าเนาะโอ้ได้เมียอยู่แข่งขับม,มวนมาได้เพิ่นกัน ธรรมดาเลยสไลด์แผ่กระมักไล้ทางแข่งขมวนเลยเบอร์ได้ไปหอดหลักซาวที่โอ้เที่ยวไปเที่ยวได้หลักซาวพร้อมเลยเด้ท้อขมวนอะกันได้มาเลียนบุญเนาะท่านบุญเนาะมาเรนบุญเออสงการพูดราเหตุพิลึกเช่ดได้มืท้นสุดยอดเลยทั้งคนนะ การยามาการมาไซบุญเนาะขำขำเลวคนนียประมาณสี่โมงห้าโมงเลยเด็ดน네ี้กะมาแต่ตักน้ำโอ้มาวันนี้ไปแต่กินแล้วเนาะแซ่บเบบวันซาแนลเผินบริขึ้นปลาขึ้นดวงได้เด็ดนี่เนาะติดธุรกิจบ่ธุรกิจปั้นมันขุดมันนะเพิ่นมีธุรกิจส่วนตัวด้วยเพิ่นเลย พอได้ข้าข้าวนม่มลูกคนมันทีนี้ก็ราคาตกต่ำที่เนาะโอ้บอรุษคนสวจีสวจีได้ขายมันเท่านึงเงินเบิดพร้อมมันหน่อยด้ปาราไซเวลาคนบัิดหงส์สจิตากแห่งสวจิปันทุกอย่างกูปิ้งโหทาบีนี่โหทาบีเนาะ บีบีผมใส่น้ำหลังบีมเนาะเขียวง่งเลยเดือเขียวผู้ได้มาคมในเมอสเลยนี่หอนและหามาตมาไฟจะแสบมันเดี๋ยวครั้งนี้สับมือจะคลองเลยของแสบแห้งบ้างมั้ย เนี้มีมีสีตาอันท่นน่ะอคอยซอยเอา

มันดอดมาได้จากห้กินก่อนเลยเลยเลยเดินมาแตกมันังหิวเลยมซี่อ่มันยุ้ยพื้นทั่วไปะทีมเยนาเทินนั่นฮะป้งปเป็ดเ้งถ่จัตีสดโอ้เลิดหมดติดเลิแเป็ดคนนี้ มุกยาในกินน่นกระโตมันยังเหลือเลือดมาเลยนะมาๆๆๆรอมึงดูต้องใส่มะนาวทุกคนคนนึ่งลำเข้าไปยอดแม่เขาถแมเอ้าเอาก้อนละก้อนท่านถามเพิ่นบุคคลกินได้นของแดงๆมุปั่นไรน่ะก่อนมาเนี่นะใส่รุดโดดอีกเอาตัวเอาลูกตัวโยนาวไปได้ใส่น่ะสั่นพวกที่รุดโดด งานเจ็บไปเต็มเยอะนำนะมึงรักมึได้เยอะกว่านี้เออดัดกรีนสอฮะรอมึงจะคำนะฮะกับอะไรอยอยุดดึมอืออ้อเยอนะมึงามแน่นะปาเยอะนะล่หอยละ กินคำหนึ่งติดใจทำคำที่สองนี่บ,บต้องใส่มะนาวเป็นแบบเพี้ยๆห่อนม,มาเขาแลมกันเลยทุกคนเลยเหตุผลาบลา,ป,ลาป็ดเขาแลกกันมาเทอสิม่มเป็นอะไรมีแต่คู้ทเลิศอ๋โอโยนลงเน้วแล้วเขาลนเกันด้ยแล้วนี่นะโยนลงกน้วแล้วเขาลนเท่ากันนี่เออ ลาบเลือดเลยแบบนี้นะเราทำให้มีกินด้วยกับข้าวได้หมดยองก็ได้ได้ยังได้อยู่แบบกินเบิร์ดกินยูกินยูกินเบิดทุกยี่ห้อนะตอนนี้ก็มืดเลยทุกคนเลยมืดแล้วแขกก็ยังอยู่เพื่อนหลินตั้งแต่วิ่งวนๆนนะอยู่กับผ่านพาเขาเก่าคนเลย มือได้ได้คิดได้เ <tama> มือปลาได้บบนีนได้ขับเะไเมือปลาอะไแบบนี้แต่กับสู้ๆเขาเก่าเขาละเพื่อมืออันส่วนสการด้เขามาหาไม้เด้อเดินทางกลับก่อน